โยเกิร์ตกับธัญพืช กินคู่กันตอนเย็น มาดูซิว่าการลดน้ำหนักของเรา จะได้ผลไหม ตอนนี้ก็เริ่มมาประมาณสัก สามวันแล้ว มีธัญพืช มีกล้วยฟิตไดแล้วก็มีสตรอเบอรี่ มีข้าวโอ๊ต อุ๊ย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ผสมโยเกิร์ตรสธรรมชาติ อุ้ย เยอะมาก เทใส่เครื่องนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวกินไม่หมด ไม่ใช่อะไรตอนนี้อะ ไม่สบาย เจ็บคอ เป็นหวัดอยู่ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าใส่เยอะแล้วมันกินไม่หมดเสียดาย เดี๋ยวบูด โอเค ขออนุญาต ชิม คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าเป็นกรีดโยเกิร์ตอะจะดีกว่านี้ทุกคน มันจะเข้มข้นกว่านี้นะ แต่นี้เราไม่มีอะ แถวนี้หาซื้อไม่ได้ หาซื้อยากมาก เดี๋ยววันหลังไปแมคโครกันดีกว่า อร่อยอยู่นะว่าไป พัดลมก็เป่าผม กล้วยหอม มีอัลมอนด์แล้วก็มี เอ่อ องุ่น หลักๆก็คือจะเป็นข้าวโอ๊ตส่วนใหญ่ อร่อยนะทุกคน ถ้าจะให้ดีเอาไปแช่เย็นไว้จัดๆแต่เผอิญว่าเจ็บคอเลยไม่อยากไม่อยากจะกินเย็นจัดเท่าไหร่ มะม่วงหิมพานต์ หมดแล้ว โอเค บ๊ายบาย